ค่ะของขวัญชิ้นสุดท้ายของภาชนะคุณอภัยได้รับไปนะคะ แล้วก็โปรบริษัทตอนนี้ก็คือจะเป็นสองขวด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ลูกค้าต้องซื้อขั้นต่ำสองขวด ถึงเฉลี่ยกันอยู่ที่หกร้อยสี่สิบห้าบาท ถ้าเป็นขวดเดียวคือหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะสำหรับที่ลูกค้าที่ไม่ทันรอบก่อนหรือต้องการซื้อเก็บไว้เดี๋ยวลูกค้ามา มารอบนี้นะคะแล้วก็สิบโปรที่เบนจะลดเพิ่มให้ได้เฉพาะลูกค้าในไลน์ที่ที่อยู่ในไลน์ประจำกันนะคะอ่ะไม่ว่าจะเป็นสูตรเซรั่มหรือสูตรครีมปกติ ราคาหน้ากล่องก็คือ สองพัน กว่าบาท โปรทั้งปีคือเก้าร้อยเก้าสิบนะคะ รอบนี้คือมันเป็นโปรระยะสั้นและเบนช่วยลดเพิ่มให้ได้นะคะหนึ่งขวดอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาท สองขวดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สามขวด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท สี่ขวด สองพันสองร้อย บาทนะคะ ก็คือตั้งแต่สองขวดเป็นต้นไปจะเหลือเพียงแค่ ขวดละห้าร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง ลูกค้าสามารถใช้ได้ทั้งสองสูตรนะ สินค้าปลอดภัยผ่านอย.ไม่เกี่ยวจดแจ้งขนาด สามสิบมิลลิลิตร ใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนนะคะ ที่สำคัญคือปลอดภัยไม่ระคายเคืองผิวใช้ได้ในระยะยาวเลยสบายผู้ชายผู้หญิงสามารถใช้ได้นะคะ คนที่เป็นปัญหาริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำผิวไม่กระจ่างใสก็สามารถใช้ควบคู่กันก็ยิ่งส่งผลได้ดีนะคะ ลูกค้าดูผลิตภัณฑ์ หน้ากล่องนะคะ ในการบรรยายสรรพคุณสินค้าบางทีลูกค้าอ่านฉลากมันก็คือสิ่งสำคัญ ลูกค้าที่ต้องการซื้อเพิ่ม เบนซ์มีสำรองไอตัวเซรั่มเนี่ยมีมีอีกสี่ขวด แล้วก็ สูตรครีม มีอีกห้ากระปุก ลูกค้าจับคู่กันได้ ลูกค้าจะเป็นสูตรเซรั่มสอง ลูกค้าอย่าลืมนะปกติเซรั่มสองขวดอะปกติพันแปดนะ แล้วก็โปรสองหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบรอบนี้คือยังได้หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะคะ ได้สองขวด หรือจะเป็นสูตรครีม สูตรครีมคู่กันก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีมีของแถมตั้งแต่สองชิ้นเป็นต้นไป แล้วก็สินค้ารอบผลิตรอบนี้คือ สองพันยี่สิบห้า หมดอายุปี สองพันยี่สิบแปด นะคะ หรือจะเป็นเซรั่มหนึ่งครีมหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะปกติแล้วโปรโมชั่นแพ็คคู่ทั้งปีปกติจะเป็นโปรแบบนี้เห็นป่ะ กล่องแพ็กเกจคู่ ลูกค้าไม่สามารถจะเลือกเป็นเซรั่มหนึ่งหรือว่าครีมหนึ่งได้เลย รอบนี้บริษัทเขาเลยจัดโปรเอาขวดปกติเนี่ยมาจับคู่กันได้นะคะ เท่ากับอย่างเงี้ยสองชิ้นอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีเช่นเดียวกันที่เป็นลดเพิ่มนะ ลูกค้าเท่ากับเป็นโปร หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ลูกค้ายังได้ลดเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะคะ ดีทั้งสองสูตรอ่อนโยนไม่ระคายเคืองผิวนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเซรั่มก็จะมีตัว Growth Factor Stem Cell แล้วก็มีสารสกัดจากผลไม้ห้าชนิดนะคะ แล้วก็อ่อนโยนต่อผิว ใช้ทั้งเช้าก่อนนอน แต่ถ้าลูกค้าเริ่มมีอายุเริ่มมากขึ้นน่ะ เริ่มมีปัญหาผิวแห้ง ความหย่อนคล้อยนะคะ ผิวไม่กระจ่างใส ขาดความชุ่มชื้นก็แนะนำให้ใช้เป็นสูตรครีมนะคะ แต่จะสามารถใช้ควบคู่กันก็ยิ่งส่งผลดี เพราะว่าสูตรครีมมันจะเป็นโน booster เห็นไหม แต่ว่าไม่เหนียวเนอะหนะ จะทำให้ผิวลูกค้าชุ่มชื่นได้ดี แล้วก็ริ้วรอยตื้นขึ้นภายใน ยี่สิบแปด วันนะคะ แล้วก็เป็นเป็นสารสกัด ไม่ว่าจะเป็นสูตรเซรั่มหรือสูตรครีมคือดีทั้งคู่ แต่ที่สำคัญคือโปรดีคือของแท้ด้วย แต่มันเป็นโปรระยะสั้น เดี๋ยวหมดแล้วหมดเลยนะ ลูกค้าประจำกันลูกค้าที่ซื้อรอบก่อน หรือลูกค้าต้องการซื้อเก็บไว้เพิ่มเติมก็มาในรอบนี้ ส่วนของแถมเดี๋ยวเบนจะคละให้แล้วก็จะมีสำรองส่งตามที่เบนแจ้งเมื่อกี้ในข้างต้นนะคะ แล้วก็เออจะมีกระเป๋า counter brand นี้ไว้ใส่เหรียญใส่ลิป หรือว่าจะเป็นถุงผ้าเอสเต้หรือก็กระเป๋า counter brand นะคะ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตคละในรอบนี้แล้วกัน แล้วก็หรือจะเป็นกระเป๋า น้องช้าง สบู่ Jill Soap เหลืออยู่สี่ก้อนนะคะ แล้วก็ fish oil เหลืออยู่หนึ่งกระปุก แล้วก็จะมีตัว mask sheet Zero นี่คือเคลียวเดียวของกับบริษัท Dr.Jill นะคะ แผ่นหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าบาท นี่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวพลาดหมดแล้วหมดเลยเพราะว่าโปรที่เป็นเนี่ย เป็นการช่วยลดเพิ่มให้นะคะ ลูกค้าที่ใช้อยู่จะสั่งเก็บไว้ใช้ก็ได้เพราะมันหมดอายุปี สองพันยี่สิบแปด ใช้ได้ยาวนานแต่ที่สำคัญคือโปรโปรดีใช้ดีนะคะ อย่าง Dr.Jill Serum เนี่ยอยู่กันมาเจ็ดปีแล้วเรียกว่าเซรั่มคุณหมอนะคะ ช่วยเรื่องริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ขนาด สามสิบมิลลิลิตร ลูกค้าประจำมาส่วนมากจะรอเพราะมันเป็นโปรที่ลดใหญ่ที่สุดในรอบปีปีหนึ่งครั้งเดียวไม่ว่าจะเป็นสูตรเซรั่มหรือว่าสูตรครีมที่สำคัญปลอดภัยผ่านอย.มีเลขที่จด สูตรครีมเนี่ยจะเหมาะคนที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยนะคะวัย สี่สิบ ปีเป็นต้นไปช่วยฟื้นฟูริ้วรอยได้โดยตรงอ่าแล้วก็นี่เป็นมาที่ขนส่งก็จะถ่ายทุกขั้นตอนนะคะไม่ว่าการแพ็คการห่อ bubble จนถึงหน้ากล่อง ไม่มีการเก็บเงินปลายทางแจ้งโอนจะส่งเท่านั้นนะคะ จะส่งแฟลชเดี๋ยวนี้ประมาณ สอง วันทำการก็ลูกค้าก็ได้รับเรียบร้อยแล้ว เศรษฐกิจแบบนี้เราต้องเลือกโปรที่มันดีๆอยู่แล้ว แล้วก็ต้องระวังมิจฉาชีพนะคะ ดังนั้นการเป็นลูกค้าประจำ add ในไลน์ B E N Z Z E Y สอง สาม จะดีที่สุดนะคะ และโปรดีมากเพราะโปรบริษัท Dr.Jill เนี่ยโปรเนี้ยเป็นโปรใหญ่ปีหนึ่งครั้งเดียว เพราะอันนี้คือสินค้าเวลาสั่งของทางบริษัทนะคะ แล้วก็จะถ่ายสลิปแล้วก็ทุกขั้นตอนนี้คือหน้ากล่องของบริษัทนะคะในที่ตัวสินค้าของกล่องบริษัท พอลดเกิน แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะหนึ่งขวด หกร้อยห้าสิบ สอง ขวด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีรอบนี้เป็นลดพิเศษเพิ่มเติมให้นะ เป็นลดเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ เป็นโปรรอบนี้พิเศษหมดแล้วหมดเลย แล้วก็จะกลายเป็น Dr.Jill หนึ่งขวด เก้าร้อยเก้าสิบ นะพลาดแล้วพลาดเลยนะคะ